สวัสดีค่ะ นี่นี้ต้อนรับเข้าสู่รายการ อิน The City
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
วันนี้เราอยู่กันที่บ้านเขียนวาดและภาพพิมพ์ค่ะเขตอะไรคะ
บางขุนเทียนค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันเรา spoil ได้ไหม
spoil ได้ไหม
พาพาน้องๆมาทรมานเล่น
เอ้ย
สบายมากวันนี้
ทรมานกี่เราชิลอยู่แล้ว
ใช่เราชิลตลอด
คาดหวังว่าวันนี้จะเจออะไรบ้าง
เจอหมาแมว
อาจจะได้กล้ามกล้ามแขนกลับบ้าน
เออ
หรือเปล่า
อาจจะเปียกเลย
หน้ามาอาจจะหาย
เป็นไปได้หมด ค่ะ ก็สังเกตว่าแถวนี้จะเป็นริมคลองหมดเลย
ใช่
เราจะมาดูแบบการใช้ชีวิตของชุมชนริมคลองที่ยังอยู่ในกรุงเทพกันนะคะ แล้วเราจะพายเรือไปไหนคะ
ไปเข้าสวนมะพร้าว
อยากกินอยากกินมะพร้าว
มากคือเขาบอกว่าอาจจะได้กินแบบจากสดๆจากต้น
จริงเหรอ
ไม่รู้จะได้กินจริงไหมแต่ว่า
จะได้กินไหม
คาดหวังมากวันนี้
ถ้าได้กินพยากอง
ได้กิน
เอ้ย
อุ้ยหิวอ่ะ
เอออยากกินมะพร้าวแล้วล่ะ
ทำไมถึงหิวก่อนเราเริ่มตลอดเลยเนี่ย
เพราะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ใช่
เรารู้ว่ากองนี้เป็นกองที่เตรียมอาหารเช้ามาให้เรา
ใช่
ไม่มี
จบ
อันนี้พูดจริงนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนู
เดี๋ยวหนูหากินเอง
กินน้ำคลองก็ได้
ไม่เป็นไรถือว่าทำไอเอ็ม
เก็บทองไว้กินมะพร้าว
เดี๋ยวพวกเราจะไปไหน
ไปหาพี่เจ้าของบ้านกันค่ะ ไปกัน let's go ตอนนี้เราก็กำลังจะไปสัมภาษณ์พี่ๆเขานะคะว่า ความเป็นไปเป็นมาเป็นมาเป็นไป ที่มาที่ไป
ของที่นี่เป็นยังไง
ขอโทษค่ะมันเช้าเกิน ไปค่ะ
อ่ะไปไปไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ใจ
ค่ะก็วันนี้เราจะมาขอสอบถามพี่ๆเล็กน้อยค่ะสำหรับ
ใช่
เกี่ยวกับ
ที่นี่
ที่นี่ว่าเป็นไงบ้าง
แต่ว่าก่อนอื่นให้พี่ๆแนะนำตัวก่อนได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะอนุญาตนะคะ
ชื่อพี่โบนะจ๊ะโอ้ยพูดแล้วมันกระดากไงก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้จะรุ่นลูกแล้วมั้งเนี่ย
อย่าที่เรายังไม่แก่
อ่าพี่โบอ่า
พี่แหม่มค่ะ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
คนนี้ล่ะคนนี้
อ่า
ชิโร่
น้องชายน้องชาย
ชิโร่ชิโร่ชิโร่
วันนี้ใครอยากจะไปกับน้องเนี่ย
คือเอาจริงหนูก็อยาก
อยากไป
เดี๋ยว
แต่หนูไม่รู้จะรับผิดชอบชีวิตน้องได้หรือเปล่า
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยว
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวถ้าน้องเขาตกน้ำก็แค่โดดลงไปช่วย
ได้เลยค่ะ
ได้ด้วย
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
จริงๆ กิจกรรมของที่บ้านเขียนวาดอ่ะมันมีสามอันน่าสนใจมากเลย แล้วก็ดูจากวัยรุ่นแล้วเนี่ยน่าจะชอบชอบทำงานศิลปะ แล้วก็ชอบเที่ยวแบบผจญภัยนิดๆอ่า แล้วมันมี street art ด้วยโหเยอะอะวันนี้วันนี้ไปกันหมดไหมอะ เดี๋ยวให้ชิโร่เป็นไกด์
ได้เลยค่ะ
คืออยากจะทราบว่าจุดเริ่มต้นของที่นี่แบบเป็นยังไงมาบ้างค่ะ
บ้านนี้เหรอบ้านเขียนวาดและภาพพิมพ์ไม่มีอะไรมากก็ตั้งชื่อตามชื่อลูกชายกับลูกสาว ให้ทายว่าคนไหนเป็นลูกชายคนไหนเป็นลูกสาวถ้าดูจากชื่อ
ผู้ชายน่าจะเขียน
น่าจะเขียนว่า
ถูกต้อง
อุ้ยน่ารักมาก
ก็ก็คือเราก็เลยเอาเอาชื่อลูกเนี่ยมาตั้งตอนนั้นก็เป็นแค่บ้านอยู่อาศัยนี่แหละทีนี้เราเริ่มมีเพื่อนเข้ามาเพอเราชอบพายเรือก็เลยอาสาพาเพื่อนพายเรือเที่ยวพาเพื่อนนั่งเรือเที่ยวส่วนพี่แหม่มเขาก็ชอบวาดรูปมันก็เริ่มมีคนเข้ามาหาเราเยอะมาว่าขอเช่าเรือได้ไหมเอ้าแล้วก็เลยลองปล่อยเช่าเอ้าตายกลายเป็นเกิดรายได้ขึ้นมาเฉยเลย <laughs> จากจากที่ทำสนุกสนุกแล้วพี่แหม่มตอนหลังก็เลยทำเวิร์กช็อปเพิ่มเข้ามาด้วยเพื่อให้เข้ามาพายเรือแล้วรู้สึกเอออยากมีอะไรทำต่อเนื่องแล้วก็ตอนนี้เรามีนวัตกรรมใหม่ น่าจะเป็นเจ้าแรกหรือเปล่าไม่มั่นใจนะเรือหางยาวไฟฟ้า นั่งแล้วเงียบกริบคุยกัน
ร้องเพลงบนหัวเรือได้เลย
เนาะ อยากจะลองร้องเพลงที่หัวเรือได้เลยนะ
ได้
เต้นได้ด้วย
ตื่น
ไม่มีเสียงไม่มีเสียงเครื่องรบกวนจริงๆ
แล้วแบบว่าพวกภาพวาดในห้องสตูดิโอนี่ใครเป็นคนทำเหรอคะ
นี่เลยต้องถามพี่แหม่มเลยเจ้าของ
พี่แหม่มเลย
อุ้ยจริงเหรอคะ
พี่แหม่มไม่ได้จบด้านศิลปะนะแต่จริงๆทำเพราะใจรักแล้วก็ทุกภาพที่เขียนเนี่ยคือ hobby วาดเอาไว้ดูเองวาดเป็น sketchbook แล้วก็เวลาวาดเป็นบันทึกการเดินทางแล้วบางทีเราอยากวาดภาพใหญ่เราก็ไปโรงเรียนจนวันหนึ่งอ่ะมีคนมาพบแล้วบอกว่าเฮ้ยมันวาดแค่ดูเองไม่ได้แล้วเราก็เริ่มแบบเอางานสีน้ำเอามาลองเขียนแกะ woodcut แล้วก็ลองทำเป็นภาพพิมพ์สีน้ำเพื่อให้คนอื่นอ่ะเขาได้ลงสีน้ำแล้วก็ทดลองสอนเหมือนกับเราก็เรียนรู้ไปด้วยปรากฏว่าเป็นที่ตอบรับอ่ะคนอื่นชอบเราก็เลยงอกงานศิลปะคือพี่แหม่มทำงานคราฟทุกชนิดอยู่แล้วไงมีปั้นด้วยปั้นแมวเปเปอร์มาเช่แล้วก็สวนสวนตรงเนี้ยจริงๆอ่ะพี่แหม่มทำขึ้นมาเพราะว่าเอาไว้กินกาแฟตอนเช้ากันสองคน เราชอบสวนใช่ชอบสวนมอสสวนเฟิร์นคือเราไม่ต้องการไม้ดอกไม้ดอกมันคือต้องการแสงแดดเราต้องการร่มเงาแล้วปรากฏว่าเฮ้ยคนอื่นที่เขามาเขาก็ชอบเหมือนเราอ่ะเออชอบเหมือนพี่แหม่มอะไรเงี้ยแล้วมันก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นว่าเอ้ยคนเขามาแล้วบอกต่อคือแบบมันดีมากๆโดยที่เราแบบไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรเยอะเราก็แค่แบบเหมือนทำสิ่งที่เราทำอ่ะให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ เดี๋ยวพี่แหม่มพาไปชมงานศิลปะในห้องสตูดิโอไหม
ได้เลยอยากดูมาก
อยากไปดูอ่ะเดี๋ยวพี่แหม่มพาไป
ชิโร่นำไปลูก
ชิโร่ เอ้ยตอนนี้ชื่ออะไรคะ
ส้มขาว
ที่บ้าน
แกงส้ม
แกงส้มแกงเขียวหวานแกงกะทิ
นี่ใช่เธอหรือเปล่า
ชื่อน่ารักมากเลย
ใช่
ใช่เธอหรือเปล่า
ตัวนี้แกงส้ม
แกงส้ม
แกงส้มตัวนู้นแกงส้ม
ทำไมขาวจังคือแมวที่บ้านหนูเจอกลายเป็นสีเทาแล้ว
แกงส้ม
เหมือนปะ
แกงส้ม
ไหนแกงส้มตัวจริง
ตัว
นี่เหรอ
ตัวจริงตัวจริง อันนี้ตัวปลอม
ร้องเพลงได้ปะ
ตัวปลอมแกงส้ม
คุณและคุณเท่านั้นที่เธอ
อันนี้ก็เป็นภาพที่พี่แหม่มลองเขียนไว้สอน
อุ้ย
มีน้องชิโร่แล้วก็มี
น่ารักมากเลย อันนี้คือพี่แบบว่าเปิดสอนเหรอคะ
ไม่ได้เปิดสอนพี่แหม่มก็หัดวาดนี่แหละ
เริ่มยังไงเหรอคะ ใช่
มันมันเหมือนเราเขียนสีน้ำมาเราก็เหมือนแบบลองเขียนดู ใช่ คือพอเราเขียนรูปได้อะมันน่าจะเขียนได้หมดอะ
พี่ฝึกด้วยตัวเองเลยเหรอ
ถ้าถ้าเป็นภาพพวกเนี้ยน่าจะใช่ แต่ว่าสีน้ำมีครูนะพี่แหม่มไปเรียน
สวยมากเลย
หมายถึงภาพที่สวย
หมายถึงหนู แต่ว่าภาพสวย
อันนี้อันนี้เป็นงานสะสมนะ
อ๋อ
ที่แบบเขียนสีน้ำแต่ว่าถ้าอันนี้ก็คือแบบเพิ่งหัดเขียน อันนี้ยังเขียนไม่เสร็จ
สวยมากเลยค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นภาพเนี้ยที่พี่แหม่มทำเป็นอ่าตัวเนี้ยที่บอกเป็นงานเวิร์กช็อปชิ้นแรกที่ให้แบบว่าเหมือนแบบเอ้ยเราคิดว่าทำยังไงให้เขาลงสีให้ได้แบบเราหน้าก็เลยทำเป็นงาน woodcut เด็กๆรู้จักงาน woodcut ไหม
ไม่รู้จักค่ะเป็นยังไง
Woodcut ก็คือแกะแม่พิมพ์ แล้วเราก็ไปพิมพ์ด้วยเครื่อง lithography ตัวเล็กๆ ตัวนั้นจริงๆแล้วอยากลองทำได้นะวันนี้
อยากค่ะ
ดูอันนั้นมาแมวเหมียวอันนั้นคือ woodcut ใช่ค่ะหยิบขึ้นมาเลยก็ได้ค่ะ อันนี้คือ woodcut ใช่พอแกะเสร็จแล้วเรามาพิมพ์ออกมา แล้วเรามาลงสี
อืม
โอ้ใช่ก่อนก่อนจุดเริ่มแรกที่ที่ที่ทำเป็นเวิร์กช็อปอ่ะก็ได้ไอเดียมาจากพี่โบแหละพี่โบเขาจะเป็นคนที่แบบว่าเจ้าไอเดียมากเขาบอกว่าให้แบบเขียนเรื่องของเรื่องราวของคลองบางมด เขียนน้ำเขียนคลอง เขียนชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นเรายังเขียนน้ำไม่เป็น เราก็เลยหมกมุ่นเขียนแต่น้ำแล้วก็เลยทำเป็นได้มาเป็นเซตของคลองบางมดบอกเล่าเรื่องราวของบางมดเป็นซีรีส์แรก มีทั้งหมดน่าจะประมาณ สิบสอง ภาพ แล้วพี่แหม่มก็แสดงงานเล็กๆ ออกทุนเองทำอะไรเองอะไรอย่างเงี้ย จริงๆภาพมีเยอะมากเลยนะ แล้วก็แต่ว่าพื้นที่ที่เราติดอะมันมีแค่นั้น พออันเนี้ย feel เนี้ยเลยพอพอทุกคนมาแล้วแบบเดินผ่านห้องวาดรูปเดินผ่านแกลเลอรี่เพื่อมาเข้าห้องน้ำเขาก็จะได้ชมงานศิลปะ แล้วเขาก็เกิดแรงบันดาลใจแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยการที่มาทำเวิร์กช็อปหรือว่ามาวาดรูปที่บ้านหลังเนี้ยแล้วมาวาดกับพี่แหม่มอะ คือเหมือนเหมือนมันต้องได้อะไรกลับไปอ่ะเออใช่มันมันไม่เหมือนแบบมานั่งแบบชิลๆแล้วเขียนกันเองอ่ะมันได้มันสร้างแรงบันดาลใจตรงนี้คือรู้สึกดีใจ
ให้ว่าหนูชอบสีอะไร
สีเขียว
อ้าว อันนี้จะเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนพายเป็นสีฟ้านะเป็นทีมฟ้าฟ้าอันนี้ทีมเขียวนี่อ่าจะได้เข้า matching กัน
พามาทัศนศึกษานี่นี่
โอเค
ไม่ใช่วันนี้วันกีฬาสี
อ๋อ
ใช่
โห match มาก
สวย
Powerpuff Girl
จริง ครบเลย
ชื่ออะไรนะ
บลอสซัม
บลอสซัม
บับ บัตเตอร์คัพ
เราใช้เรือ feel free ไม้พายก็ feel free คือมาตรฐานดีมาก เพราะฉะนั้นสำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยพายเรือมาก่อน รับรองพายเป็นแน่นอน ข้างขวาเนี้ยมันจะมีปุ่มปุ่มนิดนึงถ้าเราสังเกตเห็นตรงเนี้ยอันนั้นคือเหมือนกับว่าเราควรจับแค่ตรงนี้เนาะเห็นปะเออเราไม่ควรจะจับอย่างนี้ เราเอาแค่ตรงนี้แค่มือขวามือเดียวเนาะมือซ้ายเนี่ยอิสระอ่าเรามือขวาเราจะจับแบบนี้ อันนี้คือการจับที่ถูกต้อง ข้อดีของการจับแบบนี้คือ น้ำมันจะไม่เข้าเรือ แล้วก็วิธีการเดินหน้าเนาะเป็นเป็นเป็นตามธรรมชาติอยู่แล้วเดินหน้าก็ทำงี้หนึ่งสองแค่นั้นเอง แล้วคราวนี้ที่พี่หม่ำบอกว่าให้จับมือขวาไว้มือซ้ายอิสระ เวลาที่เราเดินหน้าหนึ่งสองปุ๊บก่อนที่ไม้พายเขาจะลงน้ำอะค่ะ ให้เราบิดมือขวา แล้วก็ให้ไม้พายตั้งฉาก สี่สิบห้า องศาก่อนลงน้ำแค่นั้นเองง่ายๆ ถ้าเรายืนดูเรือใช่ปะเราก็จะแบบ
สายตาดูขอความช่วยเหลือนะเจลลี่
เราไปลงมือทำก่อน
ไปไปบายมี่
ใช่กดปุ๊บ สังเกตด้วยนะเวลาเราพายเฮ้ยเราพายด้านนี้ปุ๊บเรือไปด้านนี้แล้วให้เราสังเกตด้วย ร่างกายจะได้ช่วยเราจำเนาะเราไม่ต้องใช้สมอง
ดีไง
เอ็นนี่ลงเลยค่ะ
ไปชิโร่
แล้วอย่าเพิ่งไปไกลนะลอยเล่นๆอยู่หน้าบ้านเดี๋ยวไปพร้อมกัน
ซ้อมไปก่อน
จ้ะอ่าต่อไปสีแดงสีแดง พายแดงใครอ่ะ
จับเรือถอยก็ได้
อ่ะงั้นพายเขียวก่อนเขียว
เอมมี่เจอกันบ๊ายบาย
นิดนึง
มีอะไรจะสั่งเสียไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งลงนะ
จริงอีนี้หนูไม่อยู่อันนี้คือหนูขึ้นได้เลย
อ่าเดี๋ยวผมรับพายให้โอเคอ่าเป็นนางให้สะดวกเลยอ่าพร้อมเอามือจับกลับเรือดึงไปหลังก็ได้ฮะ
โอ้ my god
เฮ้ยหนูลืมกด ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นเรือมาแล้ว
พี่มี่นี่พี่มี่อยู่กับชิโร่พี่จารี่
แล้วก็ถอยออกค่ะถอยออกทุกคนถอยออกค่ะอ่าลำแรกถอยออกนะคะ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปด้านนี้ค่ะ
ไปไปไหน
ชิโร่กลับมาชิโร่
กลับมาก่อน
ชิโร่
เอมมี่กลับมาก่อน
อ่าเดี๋ยวนะ
เอมมี่ระวัง
เดินหน้าพายเดินหน้าครับพายเดินหน้าพายขวาอย่างเดียวพายขวาอย่างเดียวโอเคขวาอย่างเดียวแล้วเรือมันจะมาทางนี้อ่านี่กลับได้แล้วโอเค
อุ้ยอุ้ยเรือมาปะ
หยุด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 ชิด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 
ชิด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 
เรือกำลังมาให้ให้ให้อย่าอย่าขวางคลองครับขวางคลองแล้วเดี๋ยวเรือเขาไม่มีเบรกให้ให้
เรือมา ช่วย
ใจเย็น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 
เสียงหัวสั่นปะ
อ้าวเอากำ โอเคเรา ไปกันต่อ ชิโร่ชิโร่กินง่าย
เป็นไงบ้างกับเพื่อนเราที่พายเรือคนเดียว
เก่งมากเก่งและเก่งและ
โอเค
หน้าหน้าตาของความช่วยเหลือมาก
คืออยากเท่มากแต่ ภาพตอนนี้
เออเออ ชิโร่ยิ้มอยู่
ไม่รู้ชะตาชีวิตนะสิ ฮัลโหลฮัลโหล เราเกาะกันไปอย่างเงี้ย เฮ้ยคือทุกคนคือเอาจริงๆบ้าคือหนูกลัวน้ำนิดหน่อย หนูกลัวตก แต่ว่ามันไม่ตกหรอกเขาบอกว่ามันเคยความเพราะฉะนั้นเราชิลค่ะเราเรา เราจะไปกันต่อเราจะไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น ไม่ไหวแล้ว ชิโร่พี่ขอกำลังใจ ชิโร่ ชิโร่ชิโร่ชิโร่ เอ๊ะเอ๊ะ
อันนี้คือสวนมะพร้าวนะคะเลยไหมจ๊ะเข้าช่องนั้นได้ค่ะ
โคตร professional อ่ะ
อ้าวหาจังหวะเลี้ยวขวาเข้าไปเลยนะ
โอ้ยแม่
ไปรูปหัว
หนูจับไม่ได้เลยน้องไม่มาหาหนูเลย
ก็ชอบนั่งตรงเนี้ยขยับกันไปทีละเมตร
อันนี้สองร้อยเมตรยังคะ
เออน่าจะได้แล้วมั้ง
เหลืออีก
ห้าร้อยเมตร
ห้าร้อยเมตร
ไม่เป็นไรชิลแป๊บเดียวเอง
โอ้โหฟิวอ่ะ
ส่งมะพร้าวให้ให้ให้พี่แหม่ม อันนี้เดี๋ยว มาใครใครจะมาก่อน
หนู
อ่ะโอเคเราชอบเราชอบกินเนื้อหรือว่าชอบกินน้ำ
หนูชอบกินน้ำมากเลยค่ะ
ชอบกินน้ำงั้นเดี๋ยวพี่แหม่มให้ลูกใหญ่เลยในฐานะที่พอดีว่ามีลูกใหญ่ลูกนึง
นี่เป็นไงล่ะ
หนึ่ง สอง สาม โอ้ย ถ่ายรูป
ปกติหนูกินบ่อยมาก
มา
ดูกันว่า
มาดูกันว่าอร่อยไหม
เพิ่งเคยกินแบบสด
เป็นไง เป็นไงสมคำล่ำลือไหม หวานแหลม
มันซ่าๆด้วยเหมือนน้ำมะพร้าวใส่โซดา จริง
มาลำต่อไป
ลำต่อไป
หนึ่ง
เป็นเป็นเป็นไอ้นี่อุ้ยหู น้ำมะพร้าวล้างหน้า
อันนี้อันนี้สำหรับคนชอบเนื้อไอ้ชอบน้ำ
อ๋อหนูชอบเนื้อ
จริงป่ะถ้าชอบงั้นเดี๋ยวให้ให้
ให้ซินดี้
หนีเย่าโคโคนัทมาหนีเย่าโคโคนัทมา
ห้ามเอียงนะ
เขาเรียกว่า
ห้ามเอียง
เย่จือ
ห้ามเอียง
หนีเย่าเย่จือมาหนีเย่าเย่จือมา
ว้าว แบบพายทั้งวันเลย
อืม
ก็ดี
เป็นมะพร้าวที่หนูแบบกินแล้วอร่อยที่สุดเลยอะไม่เคยกินมะพร้าวอร่อยขนาดนี้มาก่อน
อืม อื ม
หนึ่งชั่วโมง
นี่เรากิน
ไปยัน
นี่รายการนี้เราไปกินที่ไหนก็อร่อยที่สุดหลายรอบแล้วนะ
อากาศที่มาดีครับ
โอ้ สุโกย
สุโกย เรียนญี่ปุ่นมาสองปีได้แค่สุโกยคำเดียว
วันพุธคุณจะได้ไปพายเรือที่คลอง
ชิโร่ช่วยพี่ด้วย น้องพาย อ้าว
อุ้ยน่ารักจังเลย
ชิดซ้าย
คิดซ้ายคิดด้านนู้นนะฮะ โอเคแล้วปล่อยไหลเลยปล่อยไหลครับเดี๋ยวเราจะยูเทิร์นกลับตรงนี้
ก็ยี่สิบสี่
นี่นะครับเด็ก Gen Z เวลามาพายเรือนะครับ
ไม่ก็เมื่อกี้แบบพักแป๊บนึง
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
นี่หนูแบบไปแข่งเรือได้เลย
<laughs> มั่นใจขนาดนั้น
ไปเที่ยวลงไปลงเที่ยวไป ไป
ชิโร่ลง
เที่ยวลงเที่ยวไปเร็วลง เองเลยนะโอเคไป
ตอนนี้เรากำลังจะไป ล่องเรือ อุ้ยใส่ แว่นด้วย
test test ยืนก่อนเลยไหม
โอ้
โอ้ อะโหล
<laughs> อ่า อ่าเดี๋ยวมีขึ้นเล็กๆขึ้นเล็กๆ
โทรศัพท์เมมเต็มอยากถ่ายด้วย พี่คะเมื่อกี้ เมื่อกี้มันเขียนว่าสวนส้มบางมดมันมีส้มเป็นสวนส้มจริงใช่ไหมคะ อ๋อเขาก็เลยขายอันนี้ป่ะ ส้มคัน
ถ้าใครจำได้มันจะมีรูปในห้องพี่แหม่มอยู่รูปหนึ่ง
อ๋อ ที่เป็นรูปบ้านเหมือนมากค่ะ
แล้วเขาออกไปยังไง้
โอ
แล้วก็ซ้ายมือเป็นเขาเรียก
เอมมี่เล่นน้
แพซื้อขายเรือที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ
จระเข้
ชื่อแพลุงยืน อันนี้ก็จะมีโชว์รูมอยู่ด้านหน้าด้านหลังเก็บเรือประมาณสามร้อยกว่าลำเป็นเรือหางยาว
อ๋อ
เฮ้ยใหญ่ที่สุดในกรุงเทพเลยเหรอ
สวัสดีครับลุงยืนอันนี้ลุงยืนเจ้าของ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อีกหนึ่งรายการครับลุงยืน <laughs> อย่างนี้เขาจะมีพวกเรือลำเล็กมาตั้งขายอยู่หน้าหน้าบ้านถ้าลำใหญ่ๆจะอยู่ด้านหลังเราเราใช้ว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตก็ได้อะ คือทุกอย่างมันมันมันเป็น storyteller หมดเลย
เอมี่
นุ่นที่มีบรรดาดฟ้าเรือได้เลยนะ
ไม่มีใครมาไททานิกด้วย ก็ที่ดูทุกวันจะเลือกลาฟ้ากลายเป็นยามค่ำคืนความเศร้าจะทิ้งตั้งกับคืนขอในวันนี้จงทิ้งไป นะอ้าว
เฮ้ยเฮ้ยไปไหนอะ
ชอบจริงๆเลยใช่เลยใจเขียวสีแดงมันเข้ากับเธอจริงๆจนหัวใจจะหยุดนี่เธอเธอมาพบเป็นสองข้างอย่างนี้ทำไมพวกผู้ชายกันเลี้ยวมองพร้อมความรักหัวใจ คือเธอคนนี้เลยใจเขียวสีแดงชอบชอบเธอชอบและชอบอย่างนี้ในโลกใบนี้เธอน่ารักที่สุดยกนิ้วให้เลยคนนี้
ขอภาษาดิ เอาอีกเอาอีกเพลงอะไรดี request ของไปมา
ไม่มีเลยสักนิด เช้านี้เราตื่นตาขึ้นมาในวันอ่อนล้า เมื่อมองไปตรงระเบียงแสงทองเข้ามาพวกฉันได้เดินก้าวไป เท้าที่เดินสู่จุดหมายแค่ทิศตะวันออกและในไม่ช้าฉันก็มายืนอยู่ภายใต้ร่มเงา ต้นไม้ใหญ่ ฉันยังคงอยู่ ยังมีความฝันที่ฉันต้องค้นหาทางและเดินเข้าไป และมือที่กำตอกย้ำว่ามันใจ ฟังสิใบไม้ร้องเพลงเธอได้ยินหรือเปล่าอยากบอกให้รู้ว่าฉันนั้นยังอยู่กับเธอเป็นดังร่มเงา โอบกอดกันไว้ ด้วยพลังแห่งรัก พรุ่งนี้จะเป็นวันของเรา
เฮ้ย เขาบอกอย่ามาอย่ามาจับน้องนะ
จะหลับแล้วเนี่ย จะหลับอีกแล้ว
ตาจะปิดแล้วตาจะปิดแล้ว
ภาพรวมวันนี้เป็นไงบ้าง
สนุกมากแล้วก็จริงๆก็เป็นอะไรใหม่ ๆ ที่ไม่เคยได้ทำอย่างเช่นแบบพัดแล้วก็นั่งเรืออะไรพวกนี้ค่ะ
ใช่สนุกมาก
อืม
แล้วก็แบบชิลๆอยู่กับธรรมชาติแบบวันนี้แทบไม่ได้จับโทรศัพท์เลยนอกจากถ่ายรูป
อืมเหมือนเราได้ออกมาจากแบบว่าในเมืองมากขึ้น แล้วก็ได้แบบสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ
ซึ่งที่นี่อยู่ในกรุงเทพนะคะทุกคน
ที่นี่
เขตบางมด
บางขุนเทียน
บางขุนเทียน
อ้าวเหรอ
ใช่
จริง
เขตบางขุนเทียนของ
บางมด บ้านเขียนวาดและภาพพิมพ์ค่ะ
ก็
อยากมาอีกมาก
ใช่
ใช่
ที่นี่ก็แบบเหมาะกับคนที่แบบอยาก social detox สักวันก็แบบสามารถมาตรงนี้ได้คือสนุกมาก
แนะนำการพายคายัคค่ะ ถ้าอยากหลบหนีจากทุกอย่างให้ลองไปพายคายัคดู
เหมือนแบบอยู่ในโลกของพวกเราแบบว่าอยู่ในโลกของตัวเอง
มา relax กันแบบนี้
ใช่ฟิน
แบบเนี้ย
แบบเนี้ย
ประทับใจอะไรกัน
น้องกระตุกพี่กดตูด
ประทับใจทุกอย่างเลย
ใช่ที่นี่แบบดีทุกอย่างเลยค่ะ
ถ้าแบบ signature ของที่นี่ก็น่าจะเป็นน้องชิโร่
ใช่
แล้วก็น้องแมวแมวทั้งหลาย
ใช่แมวเยอะมาก
นอน
ช็อปก็ไม่ตื่น
เหยินมาก
เหยินมาก
เหยินเหยิน
ฮอปฮอปเหยิน
มาอีกแน่ รอบหน้าพายออกอ่าวไทย
แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย เฮ้ย
ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เหมือนพี่แหม่มได้รับพลังงานดีๆ แบบว่าเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งน้องๆน่ารักมาก
ขอบคุณนะคะ
ยินดีที่รู้จัก แล้วเดี๋ยวได้แฟนคลับเพิ่มเนอะพี่แหม่มจะไปฟังเพลง
นี่ขอบคุณนะคะ
เพลงเพราะมาก ขอบคุณค่ะ
เพลงเพราะว่าเพราะว่าเมื่อกี้
live session กันบนเรือ
เอ้ย
นี่แหละก็จะได้พลังบวกกลับไปแบบนี้แหละ ถ้าทุกคนมาที่นี่นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ
อี พี ต่อไปจะไปที่ไหนก็ฝากรอชมกันด้วยนะคะ
นี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะคะ
แล้ว
ก็ แล้วก็
Super Thanks ให้พวกเราได้นะคะ
ใช่ ถ้าแบบอยากเจอพวกเราไปเที่ยวอีก
ใช่
ฝาก support ด้วยนะคะ
support
support ผู้หญิง
คนนี้หน่อยได้ไหมคะ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
อุ้ยน้อง
support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ บ๊ายบาย
กดตูดบ๊ายบาย